สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ เดิมบางโรงงานทุกจุดเลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ สภาพงามมากเลย ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ Honda Civic Dimension ปี สองพันสอง นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส สภาพสวยงาม ลองมาชมกันดูนะครับ จะสวยถูกใจถูกตากันหรือเปล่านะครับ รถอยู่ที่ลำลูกกานะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามเข้าไปได้เลย สภาพสวยมากครับ คันนี้ใครหาเอาไว้ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปทดลองขับเจรจาตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะครับ เบื้องต้นที่ผมเช็คก็ถือว่าสวยงามครับ ขับส่งได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดลองชมดูนะครับ ก็คนนี้ก็เครดิตดีครับ ขายรถสวย เน้นรถไม่โดนนะครับ เอารถเดิมมาขายนะครับ สภาพสมบูรณ์เดิมบางนะครับ ใครชอบหาอยู่ลองชมดูเลยนะครับ สวยๆแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Honda ที่เป็นตัวที่นิยมมากๆนะครับ ราคาก็ยังไม่ค่อยลงนะครับ ตัวนี้สภาพสวยครับ ถือว่าสมบูรณ์แล้วก็ราคาน่าคบครับ ต้องไปต่อรองดูนะครับ ถามว่าราคาต่ำกว่านี้มีไหม มีครับ แปดเก้าหมื่นมีครับ แต่ว่าไม่ใช่สภาพนี้นะฮะ อันนั้นต้องไปเก็บทำเองทั้งหมด มีบ้างที่ต้องทำ แต่คันนี้ก็ซื้อไปเติมน้ำมันขับยาวๆเลยครับ เช็คสภาพสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว พร้อมใช้นะครับ ก็เขาช่วยเราทำช่วยเราจัดการให้หมดแล้ว ก็นิดๆหน่อยก็ให้ไปเถอะครับ ถือว่าเป็นค่าแรง เพราะเราทำเองไม่ได้อยู่แล้วครับ เสียเวลาเปล่าๆครับ ดีไม่ดีไม่จบด้วย อันนี้ครับเขาคัดให้เราพร้อม เราก็แค่มีหน้าที่พิจารณาชอบจ่ายเงินขับรถกลับบ้านครับ สวยเดิมบางทุกจุดนะครับ ลองชมดูได้เลย ภาพมีมาเต็มๆครับ ถ่ายภาพแบบนี้แหละครับ ขายของจะง่ายขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่คิดจะขายรถนะครับ ถ่ายภาพให้ชัดๆครับ คนดูรถชอบรถก็จะได้จัดได้ทีเดียวให้มันจบเลยครับ รู้ว่าชอบที่เหลือก็ไปทดสอบขับเท่านั้นเองครับ ลองชมดูนะครับ สภาพเดิมบางโรงงานหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีขยับเลยนะครับ น็อตทุกจุด ลองชมดูก่อนได้ครับ ใครได้ไปก็ใช้ยาวๆครับรุ่นนี้ ซ้ายเดิมขวาเดิม ลองชมนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ Dimension Club นะครับ เขาก็มีข้อมูลแบ่งปันนะครับ เราเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ครับ ก็จะได้นำรถมาใช้ได้อย่างสบายใจครับ เราไม่ต้องซ่อมเอง แค่รู้ว่าที่ไหนเขาซ่อมให้เราได้และซ่อมถูกอะไรถูกแค่นี้แหละครับ ก็นี่คือการเตรียมความพร้อมของการมีรถมือสองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อมือหนึ่ง บางคนอาจจะชอบมือสองด้วยซ้ำครับ มันประหยัดทุนกำลังเราไปเยอะครับ ซื้อสดได้ก็สดครับ สดไม่ได้ก็มีแบบผ่อนก็ผ่อนครับ แล้วแต่กำลังพี่น้องนะครับ ผมนี่จะทำหน้าที่คัดหาสรรหารถมาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมนะครับ ก็ถ้าคันไหนที่ผมการันตีได้ว่าพ่อค้าคนนี้ไว้ใจได้อย่างเงี้ยครับ ก็มั่นใจเลยครับว่าคัดรถมาดีพอสมควรครับ ที่เหลือเราก็ไปชมเองได้เลยครับ ถ้าใครอยู่ไกลๆมั่นใจก็โทรเจรจาสอบถามให้เขาขับส่งให้ก็ได้ครับ ก็การันตีได้ระดับหนึ่งครับสำหรับคนที่ผมติดตามและไว้ใจนะครับ